ทั่วโลกตะลึงเมสซี่ร่างทองฝังไวเบรเนียมทั้งยิงทั้งจ่ายพาอาร์เจนติน่ากดโครเอเชียยับ 3-0 พังงาดเข้าชิงบอลโลก โอ้ในคลิปนี้ไปเก็บตกควันหลงของศึกฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ในรอบรองชนะเลิศกันหน่อยนะครับได้นั่งดูแบบเต็มๆเป็นเกมคุณภาพอย่างมากทีมชาติอาร์เจนตินาที่มีเลโอเนลเมสซี่นะครับโคจรมาพบกับทีมชาติโครเอเชียที่มีลูก้าโมดริชซึ่งถือว่าเป็นรอบรองชนะเลิศที่สมน้ำสมเนื้ออย่างมากแต่เกมนี้ต้องบอกว่าอาร์เจนตินาโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดโดยเฉพาะเลโอเนลเมสซี่ทั้งยิงทั้งจ่ายนะครับพาอาร์เจนผ่านเข้าชิงด้วยการชนะโครเอเชียขาดลอย 3-0 ไปพูดถึงเกมนี้กันผมบอกเลยนะครับก่อนเกมจะเริ่มขึ้นเนี่ยต้องยอมแล้วว่าทั้งคู่เนี่ยสูสีกันมากแต่อาร์เจนติน่าเนี่ยแฟนบอลก็จะเชียร์กันเยอะเพราะว่าอยากเห็นเมสซี่เป็นแชมป์ แต่ในรอบที่ผ่านมาเนี่ยก็คือจับเหมือนกันนะครับเอาชนะจุดโทษเนเธอร์แลนด์มาส่วนทางฝั่งโครเอเชียก็เป็นทีมที่มีมาตรฐานที่สุดยอดเป็นเจ้าของรองแชมป์บอลโลกปีที่แล้วนัดล่าสุดในรอบที่ผ่านมาก็เอาชนะจุดโทษบราซิลเข้ารอบมานะครับเจอกันถูกที่ถูกเวลาวันนี้ทางฝั่งของอาร์เจนตินามีการจัดทัพได้อย่างน่าสนใจนะครับเขาปรับมาเล่นเป็นหลัง 4 อีกครั้งนะประตูมาร์ติเนสแนวรับมีโรเมโลโอตาเมนดี้โมลิน่าและก็ทากราฟิโกแดนกลาง 4 คนเลยวันนี้เอนโซปาเลเดสแล้วก็มีแม็กอาลิเตอร์แล้วก็เดอะปอลคู่กองหน้านะครับเลโอเนลเมสซี่จับคู่กับฮูเลียนอัลวาเรส เรียกได้ว่าอาร์เจนตินามาในแผนที่อีกแบบหนึ่งปกติจะเล่นหลัง3ไงแต่วันนี้มาเล่นหลัง4ลาดกลางแน่นขณะที่โครเอเชียเนี่ยเขามาแบบเดิมอยู่แล้วนะครับแดนกลาง3คนเนี่ยปึกโบรโซวิชโควาซิชแล้วก็ลูก้าโมดิชแนวรุกมีคามาลิตแนวรับเนี่ยมีกวาดิโอเดียลอปเลนแล้วก็ลิวาโควิดเป็นประตูนะครับซึ่งเกมนี้ผมชื่นชมโค้ชอาร์เจนตินานะครับเขาเห็นว่า ทางฝั่งของโครเอเชียเนี่ยมีแดนกลางที่โคตรจะแข็งแกร่งเลยเล่นกันลงตัวโบโซวิชโควาซิชและลูก้าโมดิชทักษะดีมากเล่นในชัดว่ากองกลางเนี่ย ตอนเจอกับบราซิลที่บราซิลใช้กองกลางน้อยกว่าใช้คาเซโมโลกับลูคัสปาเกต้าเนี่ยปรากฏว่ากองกลางของโครเอเชียทำงานได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ย โค้ชอาร์เจนไม่สนนะครับ แพ็คแดนกลางไว้ก่อนและกองกลางที่อาร์เจนจัดลงมาเนี่ยเป็นประเภทแบบ passion ได้ความฟิตมีคือได้เทียบเนี่ยทักษะเนี่ยทางฝั่งโครเอเชียดีกว่าคุณเก่งโควาซิชเนี่ยลากหลบกระจายแต่กองกลางอาร์เจนเนี่ยไม่กลัวแล้วก็เป็นสาย passion เตะเป็นเตะแล้วก็บู๊ซึ่งพออาร์เจนปรับมาเล่นหลัง4เนี่ยเริ่มเกมนะครับต้องยอมแล้วว่า ยังไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่ เพราะว่าปกติเล่นหลัง3ไงก็อาจจะยังไม่ลงตัว แต่โครเอเชียเนี่ยก็มาดีครับครองบอลคุม tempo ได้ดีกว่า โดยเฉพาะแดนกลางอย่างโควาซิชที่โดดเด่น แล้วก็มีบอลจากลูก้าโมดริชซึ่งอาร์เจนตินาเนี่ยในช่วงแรกเนี่ยกว่าจะเข้าสู่เกมได้ก็ค่อนข้างนานนะครับเมสซี่ช่วงแรกอาจจะเงียบและเสียบอลแล้วก็แดนกลางยังไม่มา แต่สิ่งที่สำคัญเลยนะคือเสียงเชียร์แฟนบอลที่สนาม แฟนบอลอาร์เจนตินาเนี่ย ไปเชียร์กันเยอะมากคุณผู้ชม ผมนึกว่าเล่นที่ประเทศอาร์เจนตินาเชียร์กันแบบเสียงเชียร์เหมือนดูบอลลีกอาร์เจนตินาเลยอ่ะนี่คือกำลังใจสำคัญมากที่ทำให้อาร์เจนตินาวิ่งสู้ ซึ่งอาร์เจนตินาเล่นอย่างอดทนนะครับ และเหมือนว่าโครเอเชียจะคุมเกมได้ก่อนเลยในช่วงครึ่งแรก แต่ปรากฏว่าโครเอเชียไปมั่นใจ ไปพลาดเสียบอลกลางทางให้กับอาร์เจนตินาและอาร์เจนตินาลงโทษทันทีนะครับ บอลแนวลึกให้กับฮูเลียน อัลวาเรสที่วิ่งช่องดีมาก หลุดไปแตะหนีผู้รักษาประตูได้ละ ก่อนจะโดนทำฟาวล์ลูกนี้เป็นจุดโทษนะครับ แล้วก็คนรับหน้าที่สังหารเป็นลีโอเนลเมสซี่ เมสซี่ยิงโคตรคมอ่ะ ยิงเสยเข้าไปเลยอ่ะ รับไม่ได้เลยเรียกว่าโควิด 1-0 หลังจากนั้นพอนำ 1-0 เนี่ย กลางอาร์เจนตินาที่ส่งลงมา 4 คนเนี่ย มันเริ่มโชว์ผลงานครับ เพราะว่าโครเอเชียเริ่มจะกดดัน และกลางอาร์เจนวิ่งเยอะก็ไล่บีบไล่บีบ สุดท้ายคุณผู้ชม มาได้ลูกที่ 2 ก็คือจังหวะนี้ต้องชื่นชมฮูเลียน อัลวาเรสเลย ได้บอลตั้งแต่ครึ่งสนามลากไปลากไป ถึงแม้ว่าจะตะกุกตะกักแต่สุดท้ายบอลมาก็ทางฮูเลียน อัลวาเรสและยิงโคตรดีในจังหวะที่ดวลตัวตัวกับลิวาโควิชฮูเลียน อัลวาเรสนิ่งมาก นี่คือนักเตะอีกหนึ่งคนที่แจ้งเกิดในบอลโลกครั้งนี้นะครับ บอกเลยเมสซี่เป๊ป กวาร์ดิโอลายิ้มหวาน เพราะอัลวาเรสวิ่งช่องดีมากวันนี้ และขยันทุ่มเทเล่นเข้ากับเมสซี่ ยิงลูกที่ 2 ไปอาร์เจนตินาได้ 2 ประตูในช่วงเวลาห่างกันไม่กี่นาที เกมนี้แทบจบแล้วนะครับ หลังจากนั้นโครเอเชีย เรียกได้ว่าโอ้โห tempo เสียแล้วก็คุมเกมไม่ได้ เกือบจะโดนลูกที่ 3 แต่ได้เซฟของลิวาโควิช ซึ่งครึ่งแรกต้องยอมรับว่าอาร์เจนตินาถึงแม้ว่าการครองบอลอะไรต่างๆเนี่ยดูเหมือนโครเอเชียจะดีกว่า แต่แท็กติกที่สโกลานี่เขาเตรียมมาใช้ได้ผล ใช้โอกาสไม่เปลือง ใช้โอกาสไม่กี่จังหวะ ก็จบ และเกมนี้เมสซี่ในครึ่งแรกก็โชว์พลิ้วไปหลายรอบนะครับ ยังคงเป็นเดอะแบกได้ พอได้ประตูขึ้นนำเนี่ยโหเมสซี่เล่นแบบปลดปล่อยมาก แล้วก็สร้างสรรค์ให้กับอาร์เจนตินาได้เป็นอย่างดีขณะที่แดนกลางของอาร์เจนมามากในช่วงท้ายครึ่งแรกดูดีเลยนะครับ แนวรับก็โอเคส่วนโครเอเชียไปพลาดง่ายๆหน่อย ก็สุดท้ายก็โดนลงโทษ จากนั้นในครึ่งหลังเนี่ย โครเอเชียไม่มีทางเลือกอื่นนะครับเขาต้องปรับเกมต้องส่งเกมรุกมาเพิ่มซึ่งผมมองว่ามันก็ยากแล้วเพราะโครเอเชียเป็นทีมที่เกมรุกไม่ค่อยดีประกอบกับว่าวันนี้อาร์เจนตินาเนี่ยแม่งมาอย่างรัดกุมจริงๆอ่ะนักเตะแดนกลาง4คนแม่งเล่นเกมรับกันโคตรดีอ่ะแล้วพร้อมวิ่งพร้อมใส่อ่ะแม็กอลิสเตอร์เดอะปอลช่วยริมเส้นดีแดนกลางปาเลเดสกับเอนโซก็ขยันมันทำให้ แนวรับเนี่ยเล่นง่ายแต่ช่วงต้นครึ่งหลังกลับมาเนี่ยอาร์เจนตินาก็มีเป๋เหมือนกันนะจากจังหวะที่โครเอเชียบุกใส่แบบเต็มที่ แต่สุดท้ายยังช่วยกันได้ดีแล้วตัวรอดได้และหลังจากนั้นก็คือการโชว์ของลีโอเนลเมสซี่ นี่คือสุดยอดโดยเฉพาะประตูที่3คุณผู้ชม ประตูที่3ของอาร์เจนตินาบอกเลยเมสซี่ควรเอาไป10เต็ม10เขาได้บอลใช่ไหม เขาหาพื้นที่วิ่ง ดวลตัวต่อตัวกับกวาดิโอ ผมบอกเลยนี่คือกองหลังที่ได้รับคำชมว่า เป็นกองหลังที่ฟอร์มดีที่สุดอีกหนึ่งคนในบนโลกคนนี้แต่มาเจอจังหวะนี้ของเมสซี่ที่ลากหลบไปดื้อๆสุดเส้นแล้วปาดให้ฮูเลียนอัลวาเรสยิงแสดงเห็นว่าเมสซี่เนี่ย โคตรเก่งมหัศจรรย์อย่างที่ผมพูดไปว่าเกมนี้เมสซี่ร่างทองฝังไวเบเนียมร่างทองว่าเทพเลยใช่ไหมฝังไวเบเนียมซึ่งเป็นโลหะที่สุดยอดที่สุดในโลกของมาเวลถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ดูหนังจากมาเวลเนี่ยแหละครับยิ่งกว่าฝังเพชรและฝังไวเบเนียมเพราะวันนี้เมสซี่โหดจริง คือถ้าดูเมสซี่เล่นโคตรเพลินอ่ะวันนี้เขาลากหลบนักเตะโครเอเชียเป็นว่าเล่นน่ะ 2-3 คนโครเอเชียเอาไม่อยู่เมสซี่สร้างความมหัศจรรย์อีกแล้วครับเล่นดีมาก Man of the Match ไปเลยทั้งยิงทั้งจ่าย 3-0 หลังจากนั้นอาร์เจนตินาก็ทยอยส่งผู้เล่นสำรองลงมาได้เห็นดีบาร่าลงมาเล่นเกือบแอสซิสต์ได้ด้วยแล้วก็ปิดเกม 3-0 อาร์เจนตินาเมสซี่เข้าชิงบอลโลกสำเร็จแล้ว สุดจริงวันนี้ผมขอชื่นชมเมสซี่ว่าคุณคือคนที่เป็นมหัศจรรย์ของโลกฟุตบอลเนี่ย ใครเห็นด้วยผมลองคอมเมนต์เข้ามากันหน่อย ลากหายลากหายเลี้ยงเป็นหลบหลบแบบสุดจริงเกมเนี้ยผมบอกเลยว่าเมสซี่เก่งมากแล้วก็นักเตะอาร์เจนทุกคนเล่นด้วย passion เล่นด้วยความกระหายสมควรจะเข้าชิงชนะเลิศอย่างแท้จริงเป็นเกมที่อาร์เจนติน่าชนะได้อย่างสมบูรณ์แบบขณะที่โครเอเชียผมว่าเขามาได้ไกลขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วเห็นได้ชัดว่านักเตะเร่งไม่ขึ้นแล้วก็ล้าลูก้าโมดริช ล้ามากแล้ว แล้วก็แน่นอนครับคุณภาพนักเตะต้องยอมรับอาร์เจนตินามาดีกว่า โครเอเชียสู้ได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆแล้วก็ต้องปรบมือในความสุดยอดของโมดริชโควาซิชก็เล่นดีนะแต่วันนี้ต้องยกให้พระเอกอย่างเมสซี่และอาร์เจนติน่าผ่านเข้าชิงชนะเลิศฟุตบอลโลกโอ้โหเชื่อว่าแฟนบอลเมสซี่แฟนบอลอาร์เจนติน่าเยอะมากทั่วโลก คราวนี้แหละสำคัญอย่างมาก การเข้าไปสู่รอบชิงเนี่ยดูกันว่าเมสซี่จะทำได้สำเร็จหรือเปล่า ตอนนี้สถิติต่างๆเมสซี่ทำได้หมดแล้ว ยิงประตูสูงสุดแอสซิสต์สถิติทุกอย่างทำได้หมดแล้ว เหลือแค่การเป็นแชมป์โลก ถ้าเมสซี่จบด้วยการเป็นแชมป์โลก นี่คือการจบ ได้อย่างโคตรจะสมบูรณ์แบบ ผมหวังว่าจะเกิดขึ้น รอดูนะครับเมสซี่เก่งจริง ผมยอมรับมากๆ เล่นดีเล่นโหดสุดๆ ขอคารวะเมสซี่จริงๆ คุณผู้ชมคิดอย่างไรลองคอมเมนต์กันมากันหน่อย และหลายคนก็เล่นดีฮูเลียนอัลวาเรสที่ผมบอกไป มาร์ติเนสก็ดีนะครับ อาร์เจนติน่าทรงนี้ลุ้นแชมป์บอลโลกยาวๆ รอดูนะครับ แล้วก็คลิปนี้พิเศษ ใครดูจนถึงคลิปนี้เนี่ยลุ้นรับเสื้ออาร์เจนติน่าที่ channel ต้องซุยร่วมมือกับเกรเน่แจกให้คุณผู้ชม 1 รางวัล เพียงแค่คุณคอมเมนต์ถึงเลโอเนลเมสซี่บรรยายว่าเมสซี่เก่งยังไงเก่งแค่ไหน คอมเมนต์ไหนถูกใจผม รับเสื้อทีมชาติอาร์เจนติน่า ไปเลย 1 ตัว เดี๋ยวแจกกันเลย อย่าลืมครับ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ รวมไปถึงฝากช่วยกันกดไลค์และกดแชร์ ในคลิปนี้ผ่านทาง Facebook ส่วนตัว รับไปเลย ผมแจกทันที 1 ตัว ร่วมสนุกกันได้นะครับ คลิปนี้ประมาณนี้ในเรื่องราวของเก็บตกควันหลงของอาร์เจนติน่าและเมสซี่ที่ผ่านเข้าชิงชนะเลิศได้สำเร็จสุดยอดจริงๆ ยอมรับเลยนะครับ ส่วนโครเอเชียพวกคุณทำได้ดีมากและสมควรที่มาถึงจุดนี้ แต่ต้องยอมรับอาร์เจนติน่าเขาสุดยอดจริงๆนะครับประมาณนี้ คลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมทิ้งท้ายกันด้วยสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดี คลิปนี้ต้องซุยไปก่อนเจอใหม่ สวัสดีครับ
ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เกมแฟนตาซีฟุตบอลโลก 2022 แฟนตาซีเวิลด์คัพ 2022 ดูฟุตบอลสนุกได้โดยไม่ต้องพนันนะครับ ชวนทุกท่านมาร่วมสร้างประสบการณ์เชียร์ฟุตบอลโลกรูปแบบใหม่อย่างสร้างสรรค์ด้วยเกมแฟนตาซีฟุตบอลโลกเล่นฟรีมีรางวัลมากมาย สร้างทีมได้แล้ววันนี้ที่ fantopy.com นะครับ รวมไปถึงนะครับ ผลิตภัณฑ์จากทางเกรนเน่นะครับ โดยเฉพาะกราโนล่าครับ ตอนนี้เนี่ยเขาต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสด้วย 2 รสชาติใหม่นะครับ รสเมเปิลแล้วก็รสช็อกโกแลตมิ้นท์ gingerbread cookie นะครับ โอ้โห บอกเลยอร่อยมากนะครับ ราคาเพียงแค่ 20 บาท ซื้อกันได้ที่7-Eleven ทุกสาขานะครับ นอกจากนี้มีสินค้าพรีเมียมด้วย เมื่อซื้อสินค้าเกรนเน่ครบ 300 บาทนำใบเสร็จไปแลกได้ทาง เพจเกรนเน่นะครับ